คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
เอาแล้วคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า ภูติจิ๋วละลิ้วลมฮะวันนี้อยู่กับพี่เหมียวคนดีคนเดิมฮะกับงบ 1,500 เอาไงอะเกมเนี้ย หลายรอบเลยนะเลี้ยงไข่ก็ ไม่ค่อยจะแตกนะเบ็ด5 บาท10 บาทก็ไม่แตกนะ เปิดหนักๆหน่อยแล้วกันอะ ทุน 1,500 อะก็ ถ้าเสียก็ยอมรับได้อะไม่เป็นไร ขอเปิดไปก่อน10หมุนแล้วกันคุณผู้ชม ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Baby Hot Spin อีกเช่นเคยเนาะ วันนี้อยู่กับพี่เหมียวเหมือนเดิมนะครับผมใครที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยฮะ เอาจริง จริงๆว่าจะเช็คไลน์แหละแต่ว่าไม่ดีกว่า เช็คไปก็เท่านั้นนะเอาจริง เคยแบบหลายคลิปแล้วนะเช็คไลน์ตลอดแต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะแตกไงคุณผู้ชม ใส่เลยแล้วกัน คือไม่ค่อยหวังอะไรมากอยู่แล้วอะครับพูดจิ๋วนะ โอ้ยได้ยื้ออยู่นะ เหลือ 1,200 ไปอีก10หมุน ไปเรื่อยๆแหละ แต่พักหลังๆมานี่เล่นพูดจิ๋วแล้วไม่ค่อย เจอคอมโบที่มันเป็นเบียร์สวยๆหรือว่าขนมปังงามๆเลยนะ ยากมากฮะ ใครๆก็บอกว่าช่วงนี้ PG เกลือจัด แต่มันก็มีได้หลายครั้งที่เราแตกเหมือนกันคุณผู้ชมแต่ส่วนใหญ่มันจดจำตรงที่มันเสียมากกว่าไง เจเหรอ เหลือ1,000 จัดแม่งเลย50ไป กูจบเกมไวป่ะวะ มาดิ มาดิ โอ้โห ไม่มีจ่ายอ่ะ ฟรีสปินมาเลย เงียบจัด มาเฉยว่ะ เหลือ10หมุนน่ะ ต้อง คูณต้องไปไกลกว่านี้นะเอาจริง แต่มันเบียด50ด้วยนะ คูณ10เนี้ยน่ากำลังจะดีนะ โอ้แต่ไม่จ่ายอะดิ ขนมปังเคแล้วตรงนี้ไหลหรือเปล่าไหลเจก็ได้นะ สวยงามมีคิวมี10จะได้หรือเปล่า ไม่ให้ว่ะ2หมุนคูณ6โอ้ดูไม่มีทรงเลยอะ เบ็ด50สวย ตรงนี้ได้ไหล A อยู่นะ J โอ้โหช่อง2ก็ไม่ให้ วินมา 1,500 คุณผู้ชม เอาไงอะ ยาวๆแล้วกันนะเบ็ด50ไป นี่ไง เริ่มมา คิวอย่างสวยอะ420ฮะ เล่นดีๆไม่ชอบนะต้องเล่นแบบนี้นะพูดจิ๋วอะ เบ็ดน้อยๆนี่ไม่ค่อยแตกนะพี่เหมียวมาเล่นอ่ะ ต้องแบบว่าวัดใจไปเลย เผื่อมันเจอคอมโบฟุกๆนะ แต่เมื่อกี้เราก็รอดมาจาก โบนัสมันลงพอดีไง ถือว่าดวงดีนะ ขนมปัง สวย มันยังไม่ค่อยมีอะไรอ่ะถ้าเราจะถามหาคอมโบเหมือนสมัยก่อนเนี่ยคงยากคุณผู้ชม แบบไหลข้างนอกแต่ข้างนอกเงี้ย โอ้ไม่ไหวนะพูดจิ๋วตอนนี้ มันสัมผัสได้เลยอ่ะว่า มันอัตราการ drop มันไม่เหมือนเดิมคุณผู้ชม สิ่งที่เราทำได้คือพึ่งโบนัสเท่านั้นนะ ตอนเนี้ย ถ้า scatter ไม่มาก็จบเลย ค่อนข้างที่จะพึ่ง free game เยอะพอสมควรเหมือนกันนะ เอสวยตรงนี้ มีแค่ Q เหรอ10กับ Q สวยอะขนมปังมา182และไหลต่อหรือเปล่าสวยจัด scatter 1 2 3ถ้าช่องโล่งๆว่างๆขนาดนี้มันต้องมีแล้วหรือเปล่า ใน3ตัว ช่องแม่งอย่างว่าง โอ้ เบียร์เต็มกราฟเลยวะ เนี่ยมาเหอะ โอ้โหไม่ให้ ไม่ได้ซีเรียสนะ ต่อฮะขึ้นเบ็ด60เลย อ่ะ70ก็ได้ ไอ้ดอกจิกนี่ไอ้ใบ cover เนี่ยยังไม่เคยได้เลยนะ ตัวแพงสุดในเกมอ่ะ ยังไม่เคยเจอช็อตแบบสวยๆเลยนะคุณผู้ชมตั้งแต่เล่นเกมนี้มานะ หลายรอบแล้ว มา 1,400 กับ bet 100ไม่ได้ไม่เอา เคลียร์แล้ว เนี่ยเคช่อง3เนี่ย โอ้ สวยฮะเป็นวายมาตรงนี้ได้เชื่อมขนมปังอยู่ ขอช่องแรกเป็นเกือกม้า ไม่ได้ เอาดิ เอาเรื่องจัด มาดิ มาดิ ไม่ปังก็พังอะเล่นแบบเนี้ย เจ โอ้โห ไม่ได้อยู่เบียร์สวยงาม ไม่เป็นไร เหลือ69ประมาณนี้คุณผู้ชมสำหรับเกมนี้มาเล่นแบบ ใส่สูตรเกินนะเอาจริง ถ้าไม่ปังก็พังเลยอ่ะ เนี่ยพัง ประมาณนี้คุณผู้ชมถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่เหมียวขอตัวลาไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าฮะ